เรื่องปปชเนี่ยมันมีความคืบหน้าซึ่งอาจจะเป็นการนำเสนอเรื่องไปสู่กระบวนการในการตัดสิทธิ์นักการเมืองชุดที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลที่โดนกล่าวหาว่าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งมันเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องมาจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลนะครับคราวนี้ประเด็นก็คือว่าปปชเองเนี่ยถ้าเขาชงเรื่องนี้แล้วเขาชงไปที่กระบวนการในการเอาผิดนักการเมืองเนี่ยปัญหาคือกระบวนการในการเอาผิดนักการเมืองในลักษณะที่ตัดสิทธิ์นักการเมืองด้วยการใส่ตราบาประดับเนี้ยซึ่งอาจจะมีผลถึงขั้นไม่ให้สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ตลอดชีวิตเลยด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะเพิกถอนสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งอะไรเงี้ยอาจจะโดนสิบปีหรือหรือมากกว่านั้นเนี่ยการใช้อำนาจเนี้ยถ้าเกิดปปชชงไปเนี่ยนะฮะด้วยความที่เหมือนกับว่าถ้าไม่ชงจะโดนกล่าวหาว่าละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยถ้าชงไปศาลฎีกาเป็นฝ่ายที่รับเรื่องแล้วลงดาบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไม่ควรจะเกิดนะในทางปฏิบัติคือรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีปัญหาในเชิงโครงสร้างเลยก็คือออกแบบมาเพื่อตัดสิทธิ์กำจัดนักการเมืองให้ไม่มีอนาคตที่เรจีมไม่พึงประสงค์สมมุติว่าจะเสนอแก้หนึ่งหนึ่งสองก็ยุบพรรคการเมืองนั้นได้เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นนักการเมืองซึ่งดันไปมีส่วนร่วมก็สามารถโดนศาลฎีกานะฮะตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตได้ด้วยการที่มีโครงสร้างในการใช้อำนาจเช่นนี้ซึ่งนำฝ่ายตุลาการเข้ามามีส่วนร่วมเลยในการกำจัดผู้แทนราษฎรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผู้ซึ่งออกแบบรัฐธรรมนูญมาเนี่ยผมคิดว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้ไม่ใช่แค่รักษาความมั่นคงของตัวรัฐธรรมนูญเองแต่ว่าเขาเชื่อว่าสิ่งนี้จะค้ำจุน structure ของ regime ซึ่งผมคิดว่าเหมือนกับหวังดีแต่เป็นหวังดีของความที่ขาดองค์ประกอบทางความรู้ด้านสังคมศาสตร์ เพราะว่าถ้าคุณมีองค์ประกอบทางความรู้ด้านสังคมวิทยา sociologically คุณจะเข้าใจว่ามนุษย์เนี่ยมันไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงกดดันแบบนี้แล้วมันจะ work ในระยะยาวคือการยืมมือฝ่ายตุลาการเข้ามาแทรกเสร็จแล้วให้มีการชงเรื่องมาที่องค์กรอิสระซึ่งก็อิสระเท่าไหร่เราก็ไม่ทราบแต่ประเด็นก็คือว่าเป็นองค์กรอิสระซึ่งกลัวโดนกล่าวหาว่าละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่เฉพาะในประเด็นหนึ่งสองอะไรเงี้ยเขาก็ต้องชงเรื่องต่อเพราะเขาชงเรื่องต่อเพราะศาลฎีกาลงดาบประชาชนก็เถียงไม่ได้ การที่คุณทำให้ศาลฎีกาเข้ามาอยู่ในโซนซึ่งต้องตัดสิทธินักการเมืองที่ประชาชนนั้นนิยมแค่นี้ก็เป็นความคิดที่ผิดแล้วนะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเรื่องนี้ถ้าให้ผมฟันธงอ่ะผมเชื่อว่าสสพรรคก้าวไกลเนี่ยโดนนะฮะผมเชื่อว่าโดนหมดเลยผมเชื่อได้ว่ามันไม่ควรจะโดนและผมเชื่อได้ว่ารัฐธรรมนูญนี้ออกแบบมาให้โดนและผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญนี้ออกแบบมาด้วยความที่เหมือนกับว่าหวังดีแต่จริงๆแล้วเป็นความหวังดีของคนซึ่งไม่รู้เรื่องจำนวนสสสี่สิบสี่คนของพรรคก้าวไกลที่ลงชื่อเสนอร่างกฎแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับการแก้ไขหนึ่งร้อยสิบสองปัจจุบันยังสังกัดสสพรรคประชาชนยี่สิบห้าคนพ้นจากสสหลังถูกยุบพรรคไปแล้วสิบเอ็ดคนแล้วก็ถูกตัดสิทธิทางการเมืองไปแล้วแปดคนเพราะฉะนั้นยังสังกัดอยู่ยี่สิบห้าคนแต่มันก็มี big name เหมือนกัน ปปชชงเชือดต่อแล้วก็อย่าลืมว่าทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อนเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งด้วยเพราะฉะนั้นพรรคส้มจะเพลี่ยงพล้ำโดยความตั้งใจของทั้งรัฐธรรมนูญแล้วก็ทั้งไอ้กลไกแห่งอำนาจทั้งหมดของฝั่งขวาแล้วผมคิดว่าเขาจะใช้สูตรนี้ในการขยับให้ส้มเนี่ยมีเสียงไม่พอที่จะตั้งรัฐบาลเองคือยังไงยังไงผู้ซึ่งกำหนดเกมเขาทราบว่าส้มเนี่ยเป็นที่นิยมอันดับที่หนึ่งแต่โจทย์ระยะสั้นมันไม่ใช่กำจัดส้มจะโจทย์ระยะสั้นคือค่อยๆกรองบุคลากรให้ค่อยๆจางหายไปให้มันเบาลงแล้วเสร็จแล้วให้มีคือยุบไปแล้วสองรอบใช่ไหมตอนนี้ถ้าตัดสิทธิ์สสอีกจำนวนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วอาจจะโดนดูดอีกจำนวนหนึ่งแล้วเสร็จแล้วที่เหลืออาจจะโดนหาเรื่องใส่ร้ายป้ายสีโดย ไอ โอ อะไรเงี้ยแล้วก็พอถึงเวลามีการเลือกตั้งพอดีส้มก็จะได้ประมาณไม่ไม่เกินกึ่งหนึ่งอาจจะได้ที่หนึ่งแต่ไม่เกินกึ่งหนึ่งถ้าได้ที่หนึ่งแล้วไม่เกินกึ่งหนึ่งส้มก็ไม่ได้ตั้งรัฐบาลหรือถ้าตั้งก็ต้องตั้งในแบบที่ไม่ได้เป็นนายกผมคิดว่านั่นคือโจทย์และผมคิดว่านั่นคือโจทย์ซึ่งเผลอๆจะบรรลุด้วย